จากตัวอย่างหนัง The Fantastic Four First Step งาน Production Design มีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายประการ โดยเฉพาะการนำเสนอโลกของ Fantastic Four ในบริบทของยุค 1960 โทนสีและสไตล์ ในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นการใช้โทนสีพาสเทลหรือสี earth tone ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของยุค 60 เฟอร์นิเจอร์และเครื่องตกแต่ง โดยหนังได้เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ในฉากให้ดูมีสไตล์ Mid Century Modern ซึ่งเป็นเทรนด์ในยุคนั้น ยานอวกาศและอุปกรณ์ของ Fantastic Four ในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นยานอวกาศของทีม ซึ่งดูเหมือนได้แรงบันดาลใจจากการออกแบบของ NASA ในยุค 60 การออกแบบเมืองและสถานที่ เมืองที่ปรากฏในตัวอย่างสะท้อนสถาปัตยกรรมในนิวยอร์กยุค 60 อย่างชัดเจน และอาคารสูงที่ดูเป็น Art Deco หรือ Modernist หรือตึกแบ็กสเตอร์ถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนสำนักงานใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์แห่งยุคนั้น การออกแบบตัวละครและเครื่องแต่งกายชุดของ Fantastic Four เนี่ยดูได้รับแรงบันดาลใจจาก comic ต้นฉบับมากกว่าการตีความใหม่แบบใน Fantastic Four ในปี 2015 หุ่นยนต์เฮอร์บี้หุ่นยนต์ตัวเล็กที่เคยปรากฏในแอนิเมชันปี 1978 ก็ถูกนำกลับมาใช้และถูกออกแบบให้มีความคลาสสิกแต่ยังคงดูเข้ากับยุค 60 การออกแบบงานสร้างของ The Fantastic Four First Step มีจุดเด่นที่ชัดเจนคือ การดึงกลิ่นอายยุค 1960 มาผสมกับโลกของ Marvel และใส่รายละเอียดที่ทำให้แฟน comic รู้สึกถึงความคลาสสิกของ Fantastic Four ได้ดี